ตอนนี้นะคะจะพูดถึงสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์และโครงสร้างคอมพิวเตอร์ เรามาดูความแตกต่างกันระหว่างสองคำนี้นะคะ สถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นส่วนที่แสดงผลจากการออกแบบส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์แต่ละส่วนนะคะ แล้วนำมาประกอบกันเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนโครงสร้างคอมพิวเตอร์เนี่ยรวมทั้งหน้าที่การทำงานของแต่ละส่วนและรวมทั้งเชื่อมต่อกันเข้าอย่างไรบ้าง เพื่อให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถจะทำงานร่วมกันได้นะคะ ตัวอย่างในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องก็จะมีส่วนประกอบที่เป็น CPU มีระบบ I/O มี Main Memory และมี System Bus แล้วก็ถ้าเราเจาะไปที่ CPU อย่างเดียว ก็จะเห็นองค์ประกอบของโครงสร้าง CPU ว่าประกอบด้วย Register ALU นะคะ แล้วก็ Control Unit นอกจากนี้ถ้าเราจะเจาะไปที่ Control Unit อย่างเดียว เราก็จะเห็นโครงสร้างของ Control Unit ว่าประกอบด้วย Sequential Logic นะคะ แล้วก็ส่วนของการควบคุม และก็ส่วนของหน่วยความจำค่ะ นอกจากนี้ถ้าพูดถึงหน้าที่ของคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็จะต้องสามารถรู้ได้ว่าคอมพิวเตอร์แต่ละส่วนเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง จากตัวอย่างในภาพนี้ก็จะเห็นว่าคอมพิวเตอร์จะมีส่วนที่ทำหน้าที่ในการควบคุมนะคะ แล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายข้อมูลเข้ามาประมวลผลนะคะ ประมวลผลเสร็จแล้วก็นำไปจัดเก็บนะคะ แล้วก็ส่งผลลัพธ์ไปยังผู้ใช้ต่างๆได้นะคะสำหรับสถาปัตยกรรมโครงสร้างพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ เราแบ่งออกเป็น 7 ระดับด้วยกันนะคะ เราจะเริ่มจากระดับบนก่อน ซึ่งเป็นส่วนที่ใกล้กับผู้ใช้มากที่สุดคือเลเวล 7 นะคะ เราเรียกว่า Application Level หรือว่า User Level นะคะ ผู้ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะได้สัมผัสในส่วนนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น การใช้โปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ เมื่อผู้ใช้งานใช้แอปพลิเคชันแล้วเนี่ย คอมพิวเตอร์ก็จะส่งสิ่งที่ผู้ใช้ต้องการมาที่เลเวล 6 เพื่อที่จะทำการประมวลผล ในเลเวล 6 เนี่ยก็จะเป็นระดับของภาษาโปรแกรมระดับสูงนะคะ หลังจากที่เป็นภาษาโปรแกรมระดับสูงแล้วก็จะส่งภาษาโปรแกรมนั้นเนี่ยไปแปลงให้เป็นภาษาระดับเครื่อง หรือที่เรียกว่า Assembly Language ในระดับที่ 5 นะคะ เมื่อแปลงเป็นภาษาเครื่องแล้ว ก็จะส่งไปที่ระบบปฏิบัติการซึ่งอยู่ในเลเวลที่ 4 หลังจากนั้นระบบปฏิบัติการของเครื่อง ก็จะแปลงให้เป็นสถาปัตยกรรมชุดคำสั่ง ซึ่งอยู่ในเลเวลที่ 3 นะคะ สถาปัตยกรรมชุดคำสั่งก็จะส่งไปที่ภายในเครื่องละนะคะ ซึ่งผู้ใช้เนี่ยจะมองไม่เห็นหรอก มันเรียกว่า Microcode Level ระดับที่ 2 หลังจากนั้น Microcode Level ก็จะส่งไปที่เลเวลสุดท้าย ซึ่งเป็นพวก gate ต่างๆ Logic Gate นะคะนำไปคำนวณสำหรับประเภทของสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์นะคะ ประเภทแรกเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมฟอยนอยมันนะคะ ซึ่งประกอบด้วย 4 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็เป็นหน่วยความจำนะคะ หรือที่เรียกว่า Memory ส่วนที่ 2 เป็นหน่วยควบคุม เรียกว่า Control Unit นะคะ ส่วนที่ 3 เป็นหน่วยคำนวณและตรรกะ เราเรียกว่า ALU นะคะ ส่วนที่ 4 เป็นหน่วยนำเข้าและแสดงผล เรียกว่า Input Output Unit นะคะสำหรับสถาปัตยกรรมชุดคำสั่งนะคะ ก็จะประกอบด้วยกลุ่มของคำสั่งจำนวนมากที่เขียนด้วยภาษาเครื่อง เพื่อใช้สั่งให้ CPU หรือว่า processor เนี่ยทำงานตามลำดับขั้นตอนที่ผู้เขียนโปรแกรมเนี่ยได้กำหนดเอาไว้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้สามารถจะศึกษารายละเอียดได้ในหน่วยที่ 6 นะคะสำหรับสถาปัตยกรรมการประมวลผลแบบขนานนะคะ ก็คือรูปแบบการประมวลผลที่มีการแบ่งงานหรือว่า process นะคะ แบ่งออกเป็น process ขนาดใหญ่ ออกเป็นส่วนย่อยๆ แล้วก็จัดสรรไปให้หน่วยความจำและหน่วยประมวลผลกลางเนี่ยให้ช่วยกันทำงานพร้อมกันนะคะ เพื่อให้งานใหญ่ๆเนี่ยสามารถจะใช้เวลาน้อยลงได้นะคะสำหรับสถาปัตยกรรมการประมวลผลแบบขนานเนี่ยสามารถจะศึกษารายละเอียดได้ในหน่วยที่ 7 นะคะ ต่อไปเป็นสถาปัตยกรรมไมโครนะคะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตเนี่ยทำให้หน่วยประมวลผลกลางแต่ละแบรนด์เนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งจะมีสถาปัตยกรรมไมโครที่มีความแตกต่างกัน แล้วก็ทำงานได้รวดเร็วแตกต่างกัน รายละเอียดของสถาปัตยกรรมไมโครนี้ก็ศึกษารายละเอียดได้ในหน่วยที่ 2 นะคะสำหรับสถาปัตยกรรมแบบหลายแกนนะคะ ก็จะมีการรวมแกนประมวลผลจำนวนมากไว้บนวงจรรวม เพียงวงจรเดียวนะคะ เพื่อเพิ่มความเร็วในการประมวลผล แล้วก็สามารถจะทำงานพร้อมกันเพื่อให้งานเนี่ยเสร็จเร็วขึ้นได้ ในเรื่องของสถาปัตยกรรมแบบหลายแกนนี้ก็ศึกษารายละเอียดได้ในหน่วยที่ 2 เช่นเดียวกันนะคะ